ฟูสไมเดนคลีนมูสโฟมทำความสะอาดฟันปลอมและรีเทนเนอร์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับ คุณปอนด์ ยาคอปเซ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดู
ขยันนะ TikTok เดี๋ยวนี้
ค่ะ เรื่องราวดีๆที่ต้องแบ่งปัน
โอเค วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆมาครับ
เนี่ยก็มาจาก TikTok เหมือนกัน
อ่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ช่วงปีที่ผ่านมาปอนจะให้ความรู้ในเรื่องของบาดแผลทางใจจากการเลี้ยงดู
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าในทุกๆคลิปอะปอนจะพูดว่า อันเนี้ยเราบอกเพื่อให้ทุกคนเอามาทำความเข้าใจตัวเองนะ ไม่ใช่เอาไป
อืม
blame พ่อแม่เพราะพ่อแม่เขามีเหตุปัจจัยทำดีที่สุดแล้ว
อ่าอ่า ครับ
แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่านี่แหละนะมีลูกเมื่อไม่พร้อม ความผิดพ่อแม่เต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้ปอนก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากทุกๆคนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ให้ชื่อก่อนเลย anti fragile anti เนี่ยแปลว่าตรงข้าม
อ่า
fragile อ่ะเวลาเราส่งพัสดุนะคะจะมีป้ายสีแดงๆเป็นรูปแก้วแตก
จ้ะ ระวังของแตก
ระวังของแตก ทีนี้พอตรงข้ามกับ fragile พี่หนูคิดว่ามันคืออะไรคะ
อืม ก็แข็งแรง
แข็งแรงใช่ไหมคะ
อ่า
ทีเนี้ยวันนี้ที่ปอนจะเอาคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เจ๋งมากเลย ของนักคิดนักเขียนแล้วก็เขาเป็น risk engineer เป็น professor ด้าน risk engineer ที่
ครับ
New York University นะคะมีชื่อว่านาซิมทาลิบคนที่มาพร้อมกับคำนี้เลย เป็นบิดาแห่ง anti fragile เลยเนี่ยเขาบอกว่าระบบของมนุษย์และระบบของสิ่งมีชีวิตทั่วไปเนี่ยมันเป็นระบบที่เรียกว่า anti fragile ก็คือว่าความยากความลำบากความสุ่มความเสี่ยงสิ่งไม่ดีความเครียดต่างๆ มากขึ้นคุณผ่านมามาได้ มันจะทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้น
เห็นด้วยเลยครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์มากเลยครับ
อืม
มนุษย์เติบโตขึ้นจากการถูกทำลายเสมอ
ค่ะ
ทุกทุกทุกเรื่อง การที่คุณจะมีกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องฉีกให้กล้ามเนื้อมันแตกเป็นริ้วเล็กๆ
ใช่
เรียกว่าการยกเวท เพราะสิ่งที่คุณยกเวทเมื่อกล้องจุลทรรศน์ขยายเข้าไปที่กล้ามเนื้อของคุณ
อืม ค่ะ
มันคือการฉีกขาดขนาดเล็ก แล้วร่างกายก็รีบส่งโปรตีนไปซ่อมมัน
ค่ะ
โปะเข้าไป แตกมาอีก โปะเข้าไป มันก็ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น
ใช่เลยที่พี่ดูพูดเนี่ยก็คือระบบ
เออประมาณนี้ ใช่ไหม
anti fragile เลย แต่ปอนชอบวิธีการให้ความหมายของของ
อ่า
professor คนนี้นะคะเขาบอกว่าคำว่า
ครับ
fragile ของเขาเนี่ยหมายความว่ายิ่งความเสี่ยงมาก อุปสรรคมาก ความเครียดมาก ยิ่งโตมาก
มันก็มองได้สองแง่ว่างั้นเราควรจะดาหน้าเข้าหาความทุกข์ให้มันเพิ่มขึ้นนี่นี่คือวิธีการที่หรือสมัยก่อนเราเรียนพุทธประวัติมีโยคีมีวิธีการทรมานร่างกายเพื่อไปไปเอาชนะความทุกข์ได้อาจจะเป็นแนวคิดหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอาจจะ
ซึ่งควรจะเห็นด้วยไหมกับการหลีกหนีความทุกข์ไปแสวงหาแต่ความสุข หรือจริงๆแล้วการเดินเข้าหาความทุกข์ก็โอเคเหมือนกัน
น่าสนใจปอนว่าประเด็นที่พี่ดูพูดอะมันเหมือนกับว่าเข้าหามันเพื่ออะไร
อ่า อืมอืม
เข้าหาเพราะว่ามีเป้าหมายอยากที่จะฉันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่า
อ่าเออจริง
เราสามารถที่จะรับความสุ่มความเสี่ยงความไม่แน่นอนต่างๆได้
อืม
ปอนคิดว่าโดยเฉพาะวัยปอนแล้วถูกเลี้ยงมาอย่างปอนนะปอนพูดเลยว่าของปอนเนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบ fragile คือแตกง่ายมันมีเรื่องนึง
อ่าถ้าเลี้ยงเด็กแบบฟาจาว
ใช่
เขาจะไม่ทนต่ออะไรเลยเพราะเขาถูกหุ้มไว้
ปรัมปราของนอร์เวย์เขาบอกว่าพ่อเป็นพระราชาแล้วไปคุยกับสัตว์ทุกตัวเลย
อืม ครับ
ว่าทำสัญญากับฉันว่าอย่าทำร้ายลูกฉันสัตว์ก็จะแบบไม่ทำร้ายให้สัญญาแต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดอ่ะคนที่จะมาทำร้ายคือยิงธนูใส่
อ่า ครับ อ่า
เลี้ยงแบบนี้คือ fragile ทำให้เขาแตกง่ายมันมีคำคำหนึ่งมันเป็นวลีฝรั่งที่บอกว่า what doesn't kill you make you stronger
อืม
อะไรที่ไม่ทำให้คุณตายจะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น
อืม
ซึ่งไอ้คำว่าแข็งแรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกส่วนที่มีมันแข็งแรงขึ้นแต่เขาบอกว่าคำว่าแข็งแรงในที่นี้คือส่วนที่ไม่ดีมันหายไป
อ่า
อย่างเช่นอะ ระบบการเงินล้มเหลว ใครที่อ่อนแอไปก่อน เวลาที่เรา fasting ไม่กินอาหารร่างกายเครียดเซลล์ที่อ่อนแอไปก่อน
ตัดตัวอ่อนแอออก
ใช่
มันจะทำอย่างนั้นโดยอัตโนมัติ
อ่า
อืม
เป็นการล้างระบบ clean ระบบค่ะปอนก็เลยคิดว่า concept นี้ทั้งหมดอะ พอปอนมานั่งศึกษามาแล้วปอนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตอะ
อืม
เพราะว่าปอนเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกสบายมีชีวิตที่ดีแล้วพอโตขึ้นมาเราไม่เคยเจอความไม่เคยเจอหลุมเจอบ่อ พอเจอหลุมเจอบ่อเราก็แตกเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่ามาเลยค่ะ ความเสี่ยงความสุ่มอุปสรรคความเครียดมาเลยเพราะมันจะมาช่วยล้างระบบฉันให้ฉันแข็งแรงขึ้น
อืม
มันว่าถ้าเรามีมุมมองแบบนี้อ่ะเราก็จะกลัวน้อยลง
มันได้ประโยชน์ชัดเจนมากอย่างอย่างที่หนึ่งเลยคือ
อืม
เอ่อทัศนคติต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะ เราจะมองมันแบบ ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ
ใช่
อ๋อเจอแล้วไอ้ตัวทำให้เราจะมาเล่นงานเราไม่เป็นไรเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแข็งแรงขึ้นกว่านี้
ใช่ฉันจะได้อะไรจากมัน
อ่าเวลาเวลาเรามองอะไรแบบแบบไม่ยี่หระเนี่ยมันจะเข้าจัดการได้ง่ายกว่ากับการแบบแย่แล้วเออจะไปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ จริงเลยพี่ดูเขาบอกว่ามันมีการกระทำหนึ่งในโลกยุคใหม่ว่าอย่างนี้ว่าพยายามจะทำให้ทุกอย่างสะดวกสบายพื้นก็เรียบที่สุด ลูกก็คือฉีดวัคซีนทำให้บ้านสะอาดที่สุดไม่ต้องเจอเชื้อโรคเลยปรากฏว่าการเข้าไปแทรกแซง การพัฒนาตามธรรมชาติแบบนั้นน่ะมันยิ่งทำให้เขาอ่อนแอ
ก็ต้องยอมรับว่าจริงคือลองคิดภาพลูกลูกผมก็ได้อะตอนมันเล็กๆเงี้ย
ค่ะ
เด็กน้อยเดินไปเดินมาเฮ้ยมุมโต๊ะถ้าเรามันมียางหุ้มอยู่นะ
อ่า
แปะแปะยางหุ้มเผื่อลูกเดินหม่งสิ่งที่เราจะได้คือเด็กจะ กว่าจะเรียนรู้ว่าต้องหลบต้องระวังก็ก็กลายเป็นแบบอะไรก็ได้เดินโป๊ะโป๊ะไปแบะไปอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
แล้วไปเทียบกับเมาคลีลูกหมาป่า
อืม
ที่เดินอยู่ในป่าอาจจะเหยียบหนามอาจจะอะไรเด็กจะต้องระวังในการก้าวเด็ก
มีสติตลอดเวลา
อะไรอย่างนั้นก็ก็ก็เป็นไปได้ที่
ค่ะ
ที่ได้อย่างเสียอย่างมันไม่มีทางได้ทุกอย่างเมื่อคุณห่อหุ้มคุณก็ได้ความสบายใจได้ความรู้สึกปลอดภัยในครอบครัว
อืม ค่ะ ใช่
แต่แต่ลูกคุณก็จะได้ทักษะบางอย่างน้อยกว่าเมาคลี
กลายเป็นว่าเวลาที่จะมีอะไรที่มันไม่แน่นอน ที่มันต้องเสี่ยงที่มันต้องอะไรเนี่ย เราจะปิดให้หมดเลย ดอกเตอร์ทาเลบบอกว่า คุณรู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างเครื่องซักผ้ากับแมวคืออะไร คืออะไรก็แล้วแต่ที่เสี่ยงน้อย เสถียร สม่ำเสมอ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มากเท่าไหร่ ยิ่งคือเครื่องจักรเท่านั้น
อ๋อ
แต
อ๋อ่
สิ่งมีชีวิตอย่างแมวหรือคนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีตัวกระตุ้นความเครียด เราออกไปทำอะไรเพราะมันมีตัวกระตุ้นความเครียด ความหิว เอ่อ ความต้องการอะไรบางอย่างใช่แต่เครื่องเนี่ยมันไม่ต้องมี
ความร้อนเงิน <laughs> อะไร
มันกดออนปุ๊บมันก็หมุนเลย ดังนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่าโลกยุคใหม่ยิ่งทำให้เราเสถียร ไม่เสี่ยง
อ๋อออกจากความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆอืมเออนี่ก็น่าสนใจนะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า มันมีหลายแง่มุมมาก
การการห่อตัวเองด้วยบับเบิ้ลตลอดเวลามันก็จะกลายเป็นเราเป็นมนุษย์แตกง่ายและมนุษย์อ่อนแอก็ได้ก็ได้และหรือหนักกว่านั้นเลยคือ
อืม
ลดความเป็นมนุษย์ของเราลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นคือว่าเราลดได้แค่ทางความคิด แต่จริงๆเราก็ยังเป็นมนุษย์
อืม
ดังนั้นมันก็เลยมีความสับสน มีความอะไรต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ
อืม อืม อืม
ท้ายที่สุด ปอนก็คิดว่าโอเค เรื่องนี้มันเจ๋งมาก ไหนลองไป search ดูดิ สิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดในโลก ต้นไม้ ต้นไม้ที่อายุยืนที่สุดในโลกตอนนี้มีชื่อว่าเมตูเซล่าอยู่ที่ไวท์เมาน์เทนในแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา
ครับ
อายุนะคะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า ปี
โอ้
ปอนก็ไป search อีก พิมพ์เลย ทำไมต้นมาตูเซล่าถึงอายุยืนกว่าต้นอื่นๆ
เพราะ
ข้อแรกเลยนะคะ เจริญเติบโตบนสถานที่ที่ยากลำบาก ดินไม่ดีสูงเกิน คือมันจะต้องผ่านความยากลำบากหนักมากอะค่ะ ที่จะโตได้
อ๋อเออว่า
อืม
แปลว่ามันแก้ไขระบบมันทุกอาจจะร้อยปีแก้ได้ข้อหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อีกร้อยปีแก้ข้อสองได้แต่แก้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมทีละนิด
ดีขึ้นเอาอยู่เนี่ยไม่ตายสักทีเกือบ ห้าพัน ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าน่าสนใจ
ดังนั้น นะคะ ก็คือปอนปอนคิดว่าเรื่องในวันนี้ปอนอยากมาแก้เกมตัวเอง <laughs> นะคะ เพราะว่าดิฉันเคยพูดเรื่องบาดแผลทางใจคนก็โฟกัสบาดแผล
โอเคโอเค
คนเราไม่ควรมีบาดแผล แต่ anti fragile บอกว่าแผลเนี่ยดี เพราะถ้าไม่ทำให้เราตายเราอะแข็งแรงขึ้น
จริงๆไม่ว่าท่านจะมีทัศนคติต่ออุปสรรคหรือความทุกข์ยังไงก็ตามนะครับจะแบบกลัวหรือแบบ แข็งแรงคุณก็ต้องเจอมันอยู่ดี
ใช่
ยังไงก็ต้องเจออยู่ดี
ค่ะ
เรื่องนี้ดี
ขอบคุณค่ะพี่ดู
<laughs> ต้องเดี๋ยวนี้ต้อง confirm ไม่งั้นเดี๋ยวเขาน้อยใจ ขอบคุณครับปอนครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือเรื่องราวดีๆจากเจาะใจครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เวลาเจอคนคิดลบมากๆคุณ จะถอยห่างจากเขาหรือพยายามไปแก้ให้เขาคิดบวก
ค่ะ เราแก้คนอื่นไม่ได้ค่ะ
<laughs> แล้วคุณคิดว่าโลกโซเชียลในในทุกวันนี้ส่วนมากใช้วิธีเข้าไปแก้หรือถอยออกมา
ถ้าในทุกวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระทู้นะคะอ่าเราเลือกได้นี่คะว่าเราจะกระโจนเข้าไปในสระว่ายน้ำแห่งความเดือดดาลตรงนั้นหรือว่าเราจะเดินออกไปหามะม่วงกิน
<laughs> เออหามะม่วงกินดีกว่า
เราเลือกได้ค่ะ